การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของนักษัตรปีกุนครับ คนเกิดปีกุนหรือนักษัตรปีหมูนะครับ ในช่วง 1 จนถึง 15 เมษายน 2564 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีกุนนะครับ ว่าคนเกิดปีกุนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดนะครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้ครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ในครั้งนี้ครับเราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนครับ1จนถึง 15 เมษายน 2564 ครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนต้องบอกว่าในช่วง 1 จนถึง 15 เมษายนนี้ จะเป็นช่วงเวลาแห่งปัญหาและอุปสรรคในเรื่องงาน คนเกิดปีกุนมีเกณฑ์ที่จะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ดูจะไม่ราบรื่น ดูจะเต็มไปด้วยอุปสรรคการงานมีเกณฑ์จะติดขัด มีเกณฑ์จะเกิดปัญหาได้ต้องระวังให้ดีนะครับไพ่5ดาบเนี่ยจะพูดถึงการเตือนให้ระวังครับ ในเรื่องของปัญหาในเรื่องงานที่มาจากคนเป็นหลัก ต้องระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานหรือบุคคลที่มีความเกี่ยวพันกับการทำงานของคุณให้ดีนะครับ ระวังจะเกิดปัญหา ระวังจะมีปัญหาที่ยากแก่การประนีประนอมนะครับ แล้วจะส่งผลกระทบกับการทำงานของคุณได้ครับในช่วง 1 จนถึง 15 เมษายน 2564 นี้นอกจากจะมีปัญหาในเรื่องงาน และปัญหาในเรื่องคนที่คนเกิดปีกุนต้องเผชิญแล้ว ต้องบอกว่าไพ่4ดาบเองก็จะพูดถึงเรื่องงานที่เรียกได้ว่า หากใครที่ค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัว ก็ไม่แนะนำให้เริ่มลงทุนหรือว่าทำสิ่งใหม่นะครับ ให้พยายามประคับประคองสิ่งเดิมๆไว้ก่อนจะดีกว่าครับสำหรับใครที่เป็นพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้าง ก็ต้องระวังการมีปัญหาในเรื่องงาน การเจออุปสรรคปัญหา ในเรื่องของการทำงานการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับงานที่คุณทำบางคนต้องเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนแปลงหน้าที่ความรับผิดชอบบางคนท่านหนักหน่อยถึงขั้นที่ต้องออกจากงานเลยก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนในช่วง 1 จนถึง 15 เมษายน 2564 นี้จึงเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคในเรื่องงานขอให้คนเกิดปีกุนนั้นตั้งสติให้ดีครับเจอปัญหาใช้ปัญญาเข้าแก้แล้วคุณจะสามารถที่จะผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับเอาล่ะครับดวงชะตาการงานของนักษัตรปีกุนผ่านพ้นไปเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับวัน 1 จนถึง 15 เมษายน 2564 นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรปีกุนนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 เมษายน 2564 ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนครับ1จนถึง 15 เมษายน 2564 นี้การเงินของคนเกิดปีกุนดูจะไม่ติดขัดดูจะไม่ขัดสนแต่ก็ไม่ถึงขั้นกับดีมากนะครับเรียกได้ว่าจะใช้จะจ่ายอะไรยังคงจะต้องระวังในเรื่องของรายรับรายจ่ายไว้ให้มากพอสมควรนะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งคทาเนี่ยจะพูดถึงการเงินของคนเกิดปีกุนที่เรียกได้ว่าจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องเงินเข้ามาบางคนจะมองเห็นช่องทางหรือว่าโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองมีเกณฑ์ที่จะมีเงินเพิ่มขึ้นผ่านช่องทางใหม่ๆหรือว่าช่องทางที่คนเกิดปีกุนนั้นไม่คาดคิดบางคนก็จะมีลักษณะของการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินนะครับบางคนก็เป็นลักษณะของความโชคดีบางอย่างในเรื่องเงินเงินทองทองที่จะมีเข้ามาในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนในช่วง 1 จนถึง 15 เมษายน 2564 นี้นะครับสิ่งที่คนเกิดปีกุนจะต้องระวังคือระวังจะมีเรื่องต้องเสียเงินเพราะผู้อื่นนะครับอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับในเรื่องของโชคลาภแล้วดวงโชคลาภของคนเกิดปีกุนไม่โดดเด่นครับแต่เสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงโชคได้ดูจะไม่ติดขัดอะไรนะครับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีกุนผ่านพ้นไปครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับวัน 1 จนถึง 15 เมษายน 2564 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรปีกุนนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 เมษายน 2564 นี้ต้องบอกว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนนั้นจะอยู่ในช่วงเวลาที่จะว่าดีก็ได้ครับไพ่สามเหรียญจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างก็เข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะครับให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีในเรื่องต่างๆในช่วง 1 จนถึง 15 เมษายน 2564 นี้แม้มีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาก็จะเป็นลักษณะของสถานการณ์ที่คนเกิดปีกุนนั้นจะได้เรียนรู้จากตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นนั่นเองนะครับต่างฝ่ายต่างก็จะได้รู้จักตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นผ่านสถานการณ์ต่างๆที่จะเข้ามาในช่วง 1 จนถึง 15 เมษายน 2564 นี้นะครับถ้าจะมีเรื่องอะไรที่คนเกิดปีกุนจะต้องระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ต้องระวังในสถานการณ์บางอย่างหรือว่าเรื่องบางเรื่องที่เข้ามานั้นจะเป็นเรื่องที่คนเกิดปีกุนกับคนรักนั้นคิดไปคนละทางมองเห็นหรือว่ามีมุมมองต่อเรื่องนั้นๆหรือปัญหานั้นๆไปคนละอย่างจึงทำให้ต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งหรือปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นได้จากเรื่องบางเรื่องที่เข้ามาในช่วง 1 จนถึง 15 เมษายน 2564 นี้นะครับส่วนคนโสดเองก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ด้วยเช่นกันถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนนะครับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้จะมาจากคนที่นะครับเข้ามาผ่านการแนะนำของผู้อื่นหรือว่าเป็นลักษณะของคนที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องบางเรื่องหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณหรือว่านะครับสิ่งที่คุณต้องทำนั่นเองนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนในช่วง 1 จนถึง 15 เมษายน 2564 นี้ ดูแล้วดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีบางเรื่องหรือว่าบางสถานการณ์ที่เข้ามาแล้วคนเกิดปีกุนจะต้องแชร์หรือว่าแบ่งปัน สิ่งต่างๆร่วมกับคนรักแล้วก็ทำความเข้าใจถึงความคิดต่างหรือว่าสิ่งที่มองเห็นต่างกันให้ดีเท่านั้นเองครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนผ่านพ้นไปครับก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คนเกิดปีกุนท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ LINE ID ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ บุญรักษาเทวาอวยพรนักษัตรปีกุนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ